โอเคฮะ วันนี้ อยู่กับช่อง Ray สามแปดหก เหมือนเดิม วันนี้ผมจะมาลง เอ่อ เขาฟ้าอีกสักห้ารอบ คือผมคิดว่างี้ เดี๋ยวผมจะลงเขาฟ้าเนี่ยไปเรื่อยๆ แล้วบันทึกเอาไว้ด้วย บันทึกไว้ทุกวันเลย ผมอยากรู้ว่าลงกี่วันแหวน ร้อยห้า มันถึงจะ drop ไม่มีลงนอกรอบเลย เดี๋ยวผมจะลงเนี่ย ลงแล้วก็อัดคลิปไปเรื่อยๆ ดูซิว่ามันจะสักกี่วัน สู้ เอ่อ สู้เกม เอ่อ เอ่อ สู้เกม แต่ไม่รู้เกมจะสู้กลับหรือเปล่านี่ ตอนนี้ เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ครั้งละ ผมอยากรู้ว่ามันจะสักเท่าไหร่กันเชียว ไปอีกอย่างหนึ่งที่มาลงเพราะว่า รอแฟนกลับบ้าน แฟนยังไม่กลับ แล้วก็ เอ่อ แฟนไม่กลับ ก็เลยมาอัดคลิป รอไปในตัว ผมก็ไม่รู้ว่ามีหลายๆคนเป็นเหมือนกันไหม คือ ถ้าไม่เริ่มอัด หรือไม่ทำอะไรสักอย่างอ่ะไอ ไอเวลาที่เรารออ่ะ มันก็จะไม่ได้สักที แต่ถ้าเราเริ่มปุ๊บนะ มันจะชอบมีอะไรมาขัดจังหวะเรา ชีวิตมันจะเป็นแบบนี้แหละ บางคน อยู่ตั้งนานอ่ะ คือแบบรอว่าเออ อย่างสมมุติว่ารอให้แม่เรียกว่าเออจะไปทำอะไรหรือเปล่า ไม่ครับ แม่ไม่เรียก แต่ถ้าคุณได้เริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งเท่านั้นแหละ นั่นนะครับ ใช่ แม่จะเรียกคุณทันที ผมก็เลยไม่ค่อยเล่นเกมที่แบบต้องใช้เวลากับทีมอย่างโดตาอะไรเงี้ย คือถามว่าแบบอยากเล่นมันก็อยากเล่นนะ แต่ว่าถ้าเล่นปุ๊บเนี่ย ต้องมีคนมาเรียกแน่นอน แล้วมันคือพอเราเล่นไม่ต่อเนื่องเราก็สงสารคนที่เขาเล่นอยู่ไง และอีกอย่างหนึ่งเราจะโดน report ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ไม่ใช่ว่าสงสารคนหรอก เขาจะ report เรา ก็ถ้ามีเสียงแชทเด้งมาดึงๆก็เป็นแชทของผมนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ใครมีประสบการณ์ผมว่ามีคนที่แบบเล่นเกมอะเป็นทุกคนอะถ้าไม่เล่นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเด็ดขาด แต่พอเล่นเท่านั้นแหละ ไอ้นู่นจะเข้ามา ไอ้นี่จะเข้ามา ทำให้จังหวะเล่นเราแบบ เสีย เสียจังหวะเล่นอะว่างั้นเถอะ และอีกอย่างหนึ่งผมไม่ชอบเล่นกลางคืนด้วยไง กลางคืนแบบ มันไม่ไหวจริงๆอะบางคนเล่นกลางคืนได้ อันนี้ก็โอเคนะ ดีไป แต่ผมว่าผมเป็นคนเล่นเกมกลางคืนไม่ไหว มัน มันไม่ชินอะมันบอกไม่ถูกเหมือนกัน มันเล่นแล้วมันง่วง มัน เล่นตอนเช้าอะผมว่าเล่นดีกว่าตอนกลางคืน แบบ เล่นแบบตั้งใจเล่นหวังผลเล่นอะไรเงี้ยนะ เล่นเช้าอะดีกว่า กลางคืน คือกลางคืนเราล้าด้วยแหละ แต่เช้าเนี่ยมันยังสดๆไง สดๆมันก็ เล่นได้ ดีกว่า แล้วยิ่งเป็นเกมยิงๆด้วย เกมยิงๆต้องแบบใช้สติแบบ ใช้สมาธิเยอะ ผมไม่ชอบเล่นตอนเช้ามากกว่า เมื่อก่อนนะ ตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่นละ ตอนนี้เล่นเกมเก็บเวล ชิวๆไป เพราะว่า อยากจะลุกไปไหนก็ ไม่เป็นไร ปล่อยตัวปล่อยทิ้งได้ ก็เลยเออมาเล่น เกมเก็บเวลแล้วกัน ไม่มีนอกรอบเลยนะ ผมจะลงแล้วอัดคลิปไว้ทุกครั้งเลย แล้วก็ แต่ว่าอาจจะแบบเอาคลิปลงด้านอื่นสลับบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผม แต่หลักๆอ่ะไม่มีนอกรอบแน่นอน ก็จะลงมันจนกว่าแหวน มันจะ drop อะ อ้าว ตายไปซะละ เพราะว่าบางคนอ่ะอยากมาฟาร์มดันนี้ไง ถ้า damage เยอะๆทำรอบไวๆผมว่ามันก็น่า น่า น่า น่าฟาร์มอยู่นะ ฟาร์มแบบก็ลงเล่นได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผม เพราะถ้าเป็นสายเวทเงี้ยมันตี อย่างที่บอกแหละ ผมก็พูดไปหลายครั้งละ สายเวทมันตีได้ไกลกว่า เวลาลงมันก็เพลินกว่า ไม่เหมือนสายดาบต้องขยับ ยึกยึกยักยัก ตัววิตัวใหม่ที่ผมคิดอยากจะปั้นเนี่ย ผมก็ยัง อยากปั้นมาลงดันนี้นะ อ้าว คูลดาว รู้สึกว่ามัน ถ้าถ้าหากว่าปั้นวิแล้วมาลงดันนี้ไหว ผมก็ ผมก็อยากมาลงดันนี้ยาวๆ อ้าว ไม่ตายพ่อหนุ่ม เออ แต่ไม่รู้ว่าต้องทำของสักเท่าไหร่นะ กว่าจะลง เอาแบบ เอาแบบยืนไหว แล้วก็แบบ อัดแต่ความแรงอย่างเดียวอย่างเงี้ย ไม่รู้จะ work หรือเปล่า แต่อีกไกล อีกไกลกว่าจะถึงจุดนั้น หินแดงจ้า หนึ่งรอบผ่านไป รอบสองผ่านไป เอาจริงๆถ้าใครมาดูแล้วแบบ อยากเห็นว่ากล่องมัน drop อะไรอ่ะ ผมว่า กด คลิปผมอะกดข้ามไปแบบดูแต่ช่วงที่แบบตีกล่องเลยก็ได้นะ ว่าแบบเออ กล่อง กล่องนี้อะไรตกอะไรเงี้ย ถ้าลงสัก เท่านี้รอบคุ้มไหม อะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่ก็หินแดงแหละครับ มาตรฐานสากล ผมใช้เวลาประมาณหกนาทีเนาะ ห้ารอบก็ครึ่งชั่วโมงพอดี เนี่ยโห ถ้าเป็นวีนะ ตีทีเดียวบึ้ม ตรงนี้หายไปทีละกอง ทีละกอง เพลินอะ ผมว่าวิเพลินอะ ไอ้ทำอะไรที่แบบเดิมๆเนี่ย ไม่มีปัญหาเลย อืม เอาแบตสามดีกว่า ชอบแปลงแบตสองจนคิดว่ามันเป็นแบตหนึ่งแล้ว เดินหน้าตีอย่างเดียว ค่อยไว้ย่อยทีเดียวของพวกนี้ ใครไม่ย่อยก็โยนเลย มีราคาก็ กดไปไว้อีกหน้าหนึ่ง ปึ๊บ รอมอนเกิดบัฟเลย ได้ไม่เสียเวลารอ แต่นาน ถ้าลงประจำมันจะกะเวลาถูกว่า เอ้ย ตรงนี้ รอสักประมาณนี้ค่อยบัฟอะไรเงี้ยครับ ถ้าบัฟเร็วไปมันก็มีช่วงเวลาที่แบบบัฟมันนับไปแล้วอ่ะ อืม มันก็จะ เสีย เสียช่วงนั้นช่วงนั้นไป แล้วถ้าเกิดว่า มัน drop มาภายในห้ารอบนี้เลยทำไงเนี่ย แหวนร้อยห้า ไอแหวนที่ผมใส่อยู่ ทุกวันนี้ที่เป็นแหวนร้อยห้ายังไม่ได้เป็นเทมปัสนะครับ ก็ ก็ drop เองนะ ผมก็ค่อยๆลงเงี้ยแหละ แล้วก็ไป drop เอง พอเรา drop มาได้มันก็จะมีสอง สองอย่างคือใช้เองหรือว่าจะขาย แต่ตอนนั้นผมก็ไม่เป็นไรก็คิดว่ามาเล่นเฉยๆก็เลยใช้เอง ก็เลยไม่ได้ขายก็เลยมาใส่ตัวเอง อืม ยังได้ เอ พี อยู่เลยเนี่ย แต่ได้ไม่เยอะ ได้น้อยมาก พอ พอให้ เอ พี ได้เด้ง ไป ไปต่อ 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 โชว์ให้ ด้านนี้ก็ใครมาหา ใครที่แบบหาไบออฟยัดสมุดอะมาลงด้านนี้ก็ได้นะ ได้ไบออฟไฮเนี่ย ยัดสมุด เล่นๆ หรือบางคนแบบจะไปขาย ให้คนที่แบบเขาไปใส่ระบบไอเฮล รีเสิร์ชก็ได้นะ เอากล่อง ก็ได้ ก็ ก็มี น่าจะมีคนรับอยู่มั้ง รอบที่สามนะครับ เนี่ยผมว่าตัวนี้ตัวจริงว่ะ นี่ไงใช่จริงด้วยเนี่ย แถวๆเนี้ยตัวจริง แล้วก็ไอ้กลุ่มเนี่ยมันจะอยู่ซีกนี้ ถ้าเราหันหน้าเข้าเนี่ยมันจะอยู่ประมาณขวามือ กลุ่มสุดท้าย ผมไม่รู้ครับ แต่ถ้าเราตีกว้างก็ ถ้าเราแรงพอแล้วก็ตีกว้างนะ ก็ตีเถอะ แป๊บเดียวมันก็ มันก็ตายหมดละ ไม่ได้แบบว่าค่ายากค่าเย็นอะไรขนาดนั้น ดันนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งตรง จะแปลงแบทสองหรือว่าแบทสามก็ได้ เพราะว่ามอนที่เป็นแบบตัวหลักที่ต้องผ่าน ผ่านจุดต่างๆอ่ะ เป็นแบบมอนเดี่ยว เนี่ย อย่างตัวเนี้ยตัวเดียว เอาตีตัวเดียวก็ได้ไป ยกเว้นตรงนี้นะ ตรงนี้ถึงถึงถึงเบดเดอร์มันแปลง เออแบทแบทสามมันก็ ไม่ถึงอยู่ดีอ่ะ ผมว่ามันก็ไม่กว้างเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ นั่นแหละ ตามนั้นแหละ ได้แค่ไหนเราก็ต้องแค่นั้น มาสิจ๊ะ เออ เข้ามารวมกันสิจ๊ะ ปึ๊บ ปึ๊บ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาโดด นี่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 ตรงนี้ปุ๊บ อ่า ไม่ต้องรีบ มันตีเรากี่ทีเนี่ย สองสามที ไอตัวพวกเนี้ย ไอตัว ผีที่ถือไอชาคามเนี่ย เราก็นับ นับว่ามันตีเรากี่ที บอสมันถึงโผล่ แล้วเราก็ ค่อยบัฟ ค่อยแปลงร่างอะไรก็ว่าไป ถ้าไม่อยากแบบกะเวลาเองก็ใช้วิธีแบบนี้แหละ ดูเอา ดูว่ามันโจมตีเรากี่ที บอสมันถึงโผล่มา สักหกนาทีฟาร์ม ฟาร์ม เวลาฟาร์ม เอ่อ dungeon ส่วนใหญ่ผมว่าเวลาน่ะไม่เกินสิบนาที ผมว่ากำลังดีนะ คือมันไม่นานเกินไปจนเราเบื่อ แล้วก็ มันก็ไม่เร็วเกินไปจนแบบเราต้องกดเข้าดันรัวๆรัวๆอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่มันก็ประมาณนี้ เออ ก็ประมาณนี้แหละ สามนาที สองนาที สามนาที เออ ผมว่า แต่ก็แล้วแต่นะ มันจะกี่นาทีก็ ยิ่งเร็วมันก็ยิ่งดีแหละ แต่ก็อย่าลืม เออ พัก พักนิ้ว พัก แบบ คืออย่านั่งตลอดอะ พยายามแบบ ขยับตัวบ้าง เพราะว่าไม่งั้นมัน ล้าแล้วมันสะสม มันจะไม่สนุกเอา ก็แบบ สักครึ่งชั่วโมงหรือ สี่สิบห้านาทีหรือว่าประมาณนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ได้ผมว่าชั่วโมงหนึ่งก็ได้ แล้วก็ลุกไปหาอะไรทำเดินไปมานิดนึง หรือว่าถ้าแบบ เล่นกลางคืนไม่ได้ออกไปเดินที่ไหนก็ แบบ ปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้แบบให้แบบให้เออมันได้ผ่อนคลายจาก จากท่าเดิมๆอ่ะ ช่วยได้เพราะว่าบางทีแบบเราลงทั้งวันแล้วมัน พอมันล้าเราก็เบื่อ คือเราพัก เราเวลาไปพักเพื่อที่ให้แบบร่างกายมันได้ ได้พักอ่ะ ผมว่ามันให้ผลดีกว่าเราลากเล่นไปยาวๆแบบไม่ได้พัก แล้วก็ น้ำ พวกน้ำพวกของกินอะไรเงี้ยครับก็ พอประมาณ ไม่ต้องแบบเยอะมากเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมว่าตัวนี้ตัวจริงเดี๋ยวดู แหมนี่ใช่ด้วย น้ำกับขนมอะไรพวกนี้คือแบบเล่นๆไปมันก็หิวเนาะ ก็ กินได้แต่ว่าอย่าลืมว่าร่างกายเราไม่ได้ขยับถ้าทำบ่อยๆมันก็ส่งผลเรื่องสุขภาพ ยังไงก็ เออใช้คำว่า บริหารใช้คำว่าบริหารตัวเองแล้วกัน อืมบริหารตัวเองให้ ให้มัน ลงตัวเพราะว่ามันก็คือร่างกายของเราเนาะ แต่ว่าอย่าเอาน้ำมาเอาน้ำมากินหน้าคอมมาระวังอย่างเดียวระวังน้ำหก เพราะว่าน้ำจะไม่หกที่อื่น นอกจากหน้าคอม คือจริงๆที่อื่นมันก็หกแหละแต่โอกาสมันน้อยหน้าคอมเนี่ยแหละชอบหก หลายคนเพื่อนผม เอาข้าวมันไก่ไปกินหน้าคอมก็น้ำซุปหก อีกคนหนึ่งก็โค้กน้ำซุปราดคีย์บอร์ดไปเลยดีนะไม่ช็อต ส่วนผมกรณีที่แย่ที่สุดคือราดหน้า แต่ไม่ได้หกในคอมนะหกที่พื้นแล้วราดหน้าไม่อยากจะเอ่ย หมดทั้งเส้นทั้ง ไอตัวราดหน้าโห ทีนี้กินเลยต้องระวังเลย แล้วแบบ คนมันเคยกินแล้วหาอะไรดูหน้าคอมไปด้วยนะ มันก็จะเพลิน แต่ไม่ได้กินช้านะ ก็แบบกินเสร็จเวลาปกติแหละ แต่พอเรา เคยเคยดูแล้วเคยอะไรแล้วเนี่ยมันก็แบบ เออมันมันไม่มีอะไรดูแล้วมันไม่เพลินว่ะ <laughs> มันติดมันติด จะอะไรมากินหน้าคอมก็ ระวังด้วยนะครับ ต้องย่อยละ อืมย่อยสักแค่นี้พอ ส่วนใหญ่บางคนถ้าแบบ ไม่อยากย่อยอะไรเงี้ยก็ก็โยนโยนโยนแล้วก็ย่อยแค่ของที่เรา ที่เราจะอยากได้วัตถุดิบก็ได้นะ อย่างบางคนอยากได้ Astral Core หรืออะไรเงี้ยก็ย่อยได้ ส่วนใหญ่ถ้าเราแยกไว้แล้วอะเราจะเราจะย่อยเราจะคือบางคนอะที่ไม่อยากย่อยเพราะว่าของอะมันมันอยู่หลายหน้าไง เขาก็ไม่อยากสลับหน้าไปสลับหน้ามา ย่อยของ แต่ว่าผมหน้าผมมีแค่สองหน้าเพราะไม่ได้เติมพวกพรีเมียมอะไรพวกนี้แล้วก็ แยกของไว้ไอ้ของอันไหนที่มันแบบ เนี่ยพอของเราปุ๊บผมก็ดูเลยอ่าโอเคหินอ่าถ้าเป็นหินเราก็แยกไว้ เนี่ยถ้าเป็นหินก็แยกไว้หรือถ้าแบบมันมีเอาสมมุติผมอยากได้เอานี่สองรู มันมีราคาผมก็ กดแยกไปอีกหน้าทีนี้พอย่อยก็กดแบบรัวๆไปเลย แต่ก็ อย่ารัวมาก เพราะว่าดูก่อนอีก ดูดูซ้ำอีกรอบก็ดีเพราะว่า บางทีเราก็ลืม แล้วมันก็เป็นแบบ ของออฟดีๆสองรูอะไรเงี้ย เรียบร้อยไปแล้วย่อยไปแล้วไปไม่กลับเลยทีเนี้ย นี่อย่างนี้เอาไม่เอาผมก็ย่อยก็ดูแป๊บนึง ดูผ่านๆอ่ะ อ่ะตีต่อสิหยุดทำไมล่ะจ๊ะ ก็ดูผ่านๆแล้วก็ ย่อย อ่ะแสดงว่าพอกดจะย่อยแล้วมันไม่ตีแล้วเนี่ย ค่าไอ้พวกมอนในดันพวกเล็กๆย่อยๆพวกนี้ก็ได้ประดับด้วยนะ มาย่อยได้ จีเวล อะไรเงี้ยก็พอ ขายได้อยู่บ้าง ก็มีราคาแหละดีกว่าไปโยนทิ้ง เนี่ยอย่างพวกเนี้ย แต่มันก็ไม่ได้ drop บ่อยอะ ว่างั้น จีเวล เวลสาม ฮึบ สีที่เป็นมงคลวันนี้สีฟ้าหรือเปล่า นี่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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวจริงนี่ นี่มันจะยืนอยู่ข้างหลังจากไอ้ตัวเนี้ย แน่ ใช่ด้วย พอรู้ตัวจริงแล้วมันก็ง่าย อีกอันหนึ่งน่าจะตัวนี้มั้ง อ๋อไม่ใช่ ไอตัวสองตัวเมื่อกี้ ไอถือกระบองหนามอะ ถือกระบองหนามสองตัวเมื่อกี้นี้ แต่คนแรงๆที่เขาจะมาฟาร์มจริงๆเขาโบกทีเดียวมันก็คงหายไปทั้งฝูงแล้วล่ะ <laughs> จะจริงจะปลอมมันก็ ไม่ต้องมานั่งเล็งอะ อ้าวแปลงทำไมล่ะ โธ่รีบแปลงยังเลย เนี่ยผมก็ดูตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยตรงของที่ได้รับเนี่ย ถ้าโอเคถ้ามันมีราคาค่อยย้ายหน้าถ้าไม่มีก็ ปล่อยมัน โอเคนี่รอบสุดท้าย ก็พอได้อยู่นะผมว่าแต่ว่ากำไรจะไม่เยอะเท่าพวก ดันแมปพาร์ทอะไรพวกนี้แมปพาร์ทก็กำไรดี ถ้าคุณไม่เบื่อนะที่จะเดินในดันผมสำหรับผมผมไม่เบื่อนะ ขี่มอไซค์เดินเพราะผมไม่ได้ใช้เมาส์กดไงผมใช้ตัว W เอ่อ W A S D อ่ะ W A S แล้วก็ D อ่ะอืม ใช้พวกนั้นอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช้เนี่ยผมไม่ได้ใช้เมาส์คลิก มันจะได้ไม่เมื่อยนิ้วเพราะว่าผมใช้เมาส์คลิกแล้วผมเมื่อยนิ้ว ใช้ W A S D เดินเอา เพราะว่าทางในดัน map pass มันก็กว้าง แต่ถ้าเป็นวิน่าจะแดดเอา น่าจะเร็วกว่า แต่ก็ กดกันจนนิ้วล็อกอะ เพราะว่า มันต้องลงหลายรอบ เนี่ยผมดูอ้าว ไอ้นี่หิน หินออฟ หินออฟไฮตก อ่ะ ผมก็ ไปไว้อีกหน้าหนึ่ง ก็ดูดูเนี่ย ดูดูตรงเนี้ย หน้าต่างของที่ได้รับเนี่ย โอเค มาละ สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอหยุดดันแป๊บหนึ่ง อ่ะ มาต่อ โอ้ คลิกไม่โดนบอส ปรับ รอบสุดท้าย ของเก่าผมก็ลงไปก็ร้อยกว่ารอบได้มั้ง ก็ถึงได้แหวน ร้อยห้ามา แต่ผมว่าก็มันก็แล้วแต่แล้วแต่ดวงด้วยเนาะ ตัวนี้ไม่มีเพิ่ม drop rate อะไรทั้งนั้นนะครับผมลงตาม ตามแบบเดิมๆเลยอะ ไม่ได้เพิ่ม drop rate ไม่ได้เพิ่มบล็อก drop rate อะไรนะครับผม ตอนต้นคลิปไม่ได้พูด เรียบร้อย ไม่ drop จ้า โอเค ไม่ drop ครับ หมดครับ หมดแล้วห้ารอบ โอเค หมดละ โอเค สำหรับ วันนี้ คลิปนี้น่าจะ เออ คลิปที่สอง ไม่ drop โอเค เดี๋ยว คลิปหน้าว่ากันใหม่ สวัสดีครับ